สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมก็ จะพามาชมนะครับ ตู้คอน sumer นะครับ ยี่ห้อชไนเดอร์นะครับ ก็ดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น RCBO นะครับ แบบกันดูดนะครับ เห็นไหมครับ RCBO ตัวนี้จะเป็นตัว test กันดูดนะครับ แล้วก็จ่ายไปแต่ลูกย่อยนะครับ มีอะไร อันนี้เป็น ตู้คอน sumer ในระบบโรงเรียนนะครับ ก็จะมีจ่ายไป ห้องเรียนห้องน้ำ จ่ายไปแต่ละห้องของโรงเรียนนะครับ ก็ จ่ายไปในห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นของห้องน้ำนะครับ ก็ถ้าหาก เดินระบบไฟแล้วนะครับ กดตัว test ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ต้องทิปลงนะครับ ถ้ากดตัว test แล้วเบรกเกอร์ไม่ทิปนะครับ ก็เกิดปัญหานะครับ ก็ต้อง ตรวจสอบกันต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะ test ให้ดูเลยนะครับ ผมจะกดตัวสีขาวนะครับ ตัว test นะครับ กดเลยนะครับ ขณะนี้ระบบไฟฟ้าก็ยังใช้งานปกตินะครับ เอาเลยนะครับ ผมจะเริ่มแล้วครับ 1 2 3ผมกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีส้มขึ้นมานะครับ แสดงว่า main breaker นะครับ มันทิปแล้ว ตอนนี้ไฟก็ดับแล้วนะครับ ไฟดับหมดแล้วนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ จากนั้นผมก็จะยกขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ ยกขึ้นได้แสดงว่าปกตินะครับ ถ้ายกขึ้นไม่ได้ก็เกิดปัญหาอีกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแนวทางตรวจสอบเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ